เอายิงครับใครอ่ะ
ไปก็ลงไป เขาห้ามลงหนูก็ต้องเตรียมตัวเลย เออหนูลองไปทำที่โค้ช แล้วบอกโดขึ้นมาเล่นกลางหนูอยู่ยืนโอเคไหมลูกเนาะ อันเนี้ย บอกเรียวออกไปเล่นปีกนะลูกบอกเรียวไปเล่นปีกให้โดเล่นกลางนะ วันนี้เห็นไหมฝ้ายวันนี้ฝ้ายขยันมากเลย แต่ไปดูฝ้ายไหม
เออ เรียบเลยยัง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 อยู่ยังอยู่ยังอยู่
เพสนะลูกเพส
ยังอยู่
มาไป
เมงยักษ์ เมงยักษ์พนักโลกา
เสาสองโดเสาสองโดโดเสาสองตัวนึง นั่งลูกนั่งนั่ง
เฮ้ย
เมงยักษ์พลักโลกา
หนูเหลือ quarter หนึ่งหนูเหลือ quarter หนึ่งยังไม่จบนะ เข้าใจไหมลูกนะตอนนี้หนูเล่นใน quarter ที่3แล้วมันจะมี4 quarter เข้าใจไหมครับ
เอ้ยยังอยู่ยังอยู่
ยิงเก็บสูงปะน่ะ
ไปภูเบศว่าไง ยัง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 อยู่นี่
ไปเขาได้ลูกเขาได้ชมพูเล่นลูก
ชมพูชมพูเล่นลูกชมพูเล่น
นะครับพี่วะ พี่วะ
นี่ ไงเรา เอ้วันนี้มันเป็นวันของเขาจริงเว้ย <laughs>
วันนี้ไม่ใช่วันของโด
ว่าไงครับพี่นิวตัน เฮ้ยเกือบอีกแล้วผู้เบสว่าไง ผู้เบสว่าไง เฮ้ย นี่ช่วยกันช่วยกันเร็ว
สวยมาก ตามต่อฝ้ายตามต่อลูกไม่ประคอง โอเคชมพูเล่นลูกเอ้ยน้ำเงินเล่นก่อน
วันนี้ฝ้ายขยัน
โอ้หาที่ว่างเรียกบอลลูก
อยากเป็นกวินนะ ไอ้นายกวินไม่บิน
นิดเดียว อะไรนะลูก ไม่มีอะไรครับ กระเป๋าปฐมพยาบาลอยู่ กระเป๋าก็เหลือแต่กระเป๋าแล้วแหละตอนนี้
<laughs> ไม่มีอะไรเลย <laughs> มีแต่สนับแข้งคนละข้างอย่างนั้นน่ะ อ้าวผู้เบสว่าไงโอ้โห
ใจเย็นนะให้ลูกเรา
โอ้
ขอโทษขอโทษเพื่อน ขอโทษแทนด้วย ขอโทษแทนเพื่อนขอโทษแทนลูก
<laughs> ถ้าน้องผิดไปน้องต้องขอโทษ
ไปลูกไป
เออ